ห้าสิบสาม ปีที่รอคอย นั่นคือครั้งสุดท้ายที่อิตาลีได้แชมป์ยูโรในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งถ้าย้อนกลับไปในปีนั้น อิตาลีได้แชมป์ภายในบ้านกรุงโรม โดยการเอาชนะทีมชาติยูโกสลาเวีย โดยการลงเล่นถึง สอง นัด เพราะยังไม่มีกติกาเรื่องการยิงจุดโทษชี้ขาดในนัดชิงชนะเลิศ แต่จะมีแค่การต่อเวลาพิเศษและการโยนหัวก้อย ตัดสินทีมที่ชนะในนัดอื่นๆ ที่ไม่ใช่นัดชิงชนะเลิศ นัดแรกเสมอมา หนึ่งหนึ่ง อิตาลีต้องไล่ตีเสมอยูโกสลาเวียมาในนาทีที่ แปดสิบ ก่อนที่จะต่อเวลาพิเศษ ไม่มีการทำประตูเพิ่มหลังจากนั้น สอง วันเท่านั้น วันที่ สิบ มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด กลับมาเตะชิงแชมป์กันใหม่ก็เป็นอิตาลีที่ซิลแชมป์ยูโรแรกไปได้ ด้วยการเอาชนะ สอง ประตูต่อศูนย์ ถัดมาในศึกยูโรปี สองพัน ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ อิตาลีมีตำนานอย่างฟรานเชสโก ตอติ ได้โอกาสลุ้นแชมป์อีกครั้ง เพราะได้ผ่านเข้าชิงชนะเลิศกับทีมชาติฝรั่งเศส และก็ต้องเล่นจนถึงทดเวลาพิเศษ หลังจากที่เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ในเวลา ก่อนที่เทรเซเก้ที่ถูกเปลี่ยนลงมาเป็น super sub ทำ golden goal ยิงประตูเดียวชี้ผลส่งให้อิตาลีกลับบ้านด้วยการเป็นที่สอง พลาดแชมป์ยูโรสมัยที่สองไปอย่างน่าเสียดายลุ้นอีกครั้งในศึกยูโรปี สองพันสิบสอง ที่อิตาลีต้องพบกับสเปน ทั้งคู่อยู่ในสายเดียวกัน ในรอบแบ่งกลุ่มและทั้งคู่เสมอกันมา หนึ่งหนึ่ง ในรอบนั้น แต่เป็นสเปนที่ผลงานดีกว่า ชนะ สอง นัดเสมอ หนึ่ง ผ่านเข้ารอบด้วยการเป็นจ่าฝูง เจ็ด คะแนน ส่วนอิตาลีเข้ารอบต่อไปด้วยการเป็นที่สอง เสมอมา สอง ชนะอีกหนึ่ง มี ห้า แต้ม ทั้งสองต้องโคจรมาพบกันในรอบชิงชนะเลิศ เพียงครึ่งแรกอิตาลีก็โดนนำไปแล้ว สองศูนย์ แถมยังโชคไม่เข้าข้าง ใช้โควต้าเปลี่ยนผู้เล่นคนสุดท้าย เป็นเทียโกโมตาลงสนามมาไม่ทันไรก็มีอาการบาดเจ็บแฮมสตริง ไม่สามารถเล่นต่อได้ ทำให้อิตาลีต้องเล่น สิบ คนตลอด สามสิบ นาทีที่เหลือ ก่อนที่จะเป็นอิตาลีที่โดนสเปนถล่มไปยับถึง สี่ศูนย์ จากความผิดหวังมาในรายการยูโรถึง สิบสอง ครั้ง นับจากได้แชมป์ครั้งแรก แต่ในปีนี้อิตาลีภายใต้การคุมทีมของโรเบโต มันชินีและนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นอย่างดอนนารุม่านายทวารที่ได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมในศึกยูโร สองพันยี่สิบ ครั้งนี้ และก็เป็นเฟเดริโก เซซ่าที่ได้แจ้งเกิดในศึกครั้งนี้ด้วย อิตาลีผ่านเข้ารอบคัดเลือกมาด้วยการชนะรวด สิบ นัด ก่อนในรอบแบ่งกลุ่มก็เก็บ เก้า คะแนนเต็มจาก สาม นัด เปิดตัวในรายการนี้ด้วยฟอร์มสวยหรูไม่แพ้ใครเลย สามสิบสาม นัด ก่อนที่จะเข้าชิงชนะเลิศกับทีมชาติอังกฤษที่ได้ขึ้นแท่นว่าเป็นทีมเต็งแชมป์ปีนี้เช่นกัน ก่อนเริ่มเกมอิตาลีมีสถิติ head to head ที่ดีกว่า และผลโพลก็ยังให้อิตาลีมีโอกาสชนะมากกว่าอังกฤษถึง หกสิบต่อสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอังกฤษก็หวังว่าจะได้แชมป์ในบ้านตามสโลแกน Football is coming home แถมยังมีแรงเชียร์จากบรรดาแฟนบอลของตัวเอง หลังจบ เก้าสิบ นาทีก็ยังไม่ทราบว่าถ้วยรางวัลในปีนี้จะอยู่ที่บ้านอังกฤษหรือไปอยู่ที่กรุงโรม หลังจากลุคชอทำประตูแรกให้อังกฤษขึ้นนำเร็วในนาทีที่สองของเกม ลงมาครึ่งหลังมันชินี่เปลี่ยนเกมมาดี อิตาลีไล่ตีเสมอได้ หนึ่งหนึ่ง จากเลโอนาร์โด โบนัชชีนั่นเอง ในนาทีที่ หกสิบเจ็ด ก่อนที่จะต้องไปเล่นต่อเวลาพิเศษจนครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที โดยก่อนหมดเวลาเซาเกตกุนซือของอังกฤษ ตัดสินใจเปลี่ยนจอร์แดนซานโช กับมาคารัสฟอร์ดมาลงเพื่อยิงจุดโทษ แต่แล้วก็เหมือนเขาคิดผิด เพราะทั้งคู่พลาดจุดโทษไปหมดเลย แพ้ไป สาม ประตูต่อ สอง ส่งถ้วยให้แก่อิตาลีนำไปฉลองที่กรุงโรม เป็นสมัยที่ สอง ได้สำเร็จ ทำให้อิตาลีมีสถิติไม่แพ้ทีมใดมา สามสิบสี่ นัด ส่วนอังกฤษก็ต้องแบกความชอกช้ำในศึกยูโรปีนี้ต่อไป เพราะปัจจุบันเป็นปีที่ ห้าสิบห้า แล้วที่ไม่ได้แชมป์ยูโร แต่ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่อังกฤษมาได้ไกลถึงรอบชิงชนะเลิศ และไปลุ้นกันต่อในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศเยอรมนี และปีหน้าฟุตบอลโลกครับ ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ วันนี้ สกอร์สปอร์ต ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ